มื้อนี้ออกบ้านสวยครับครับ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกบ้านนี้เนาะเบิ่งพุ่นน่ะ
รถคือกันนี่
บ้านบุ้งคาชินารายณ์นี่รถอีหยังอยู่นี่นี่ ไปแล้วไปแล้วพุ่นน่ะไปแล้วไปแล้ว ถึงแล้ว มันยังไม่ถึงไปอำนาจเจริญครับ
วันนั้นกับแม่โดดออก
มันลอกค่ะ
แม่มันมันจะนิ่งค่ะ
มันลอกคราบตัวมันนิ่ม
ย่านกุ้งมันตายเนาะ เราต้องให้ให้หยังมัน
อันนั้น ครับ อันนี้ผมก็มาส่งปล่อยเรียบร้อยแล้วเนาะ อันก็แนะนำเพิ่นไปนะครับว่า อันไอออกซิเจนเนี่ยแบบที่บ่ได้นะครับเนี่ยมันลอยอยู่บนผิวน้ำนี่ผู้ใดเฮ็ดแบบนี้อยู่นี่ ให้เอาลงไปถึงพื้นเนาะมันบ่ได้ออกซิเจนนะครับเนาะ ถ้าบ่มาเห็นกับตาเนี่ยก็ก็สิบ่รู้แล้วว่ามีปัญหาอหยังในการเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับนี่
ตายหลายเลย
อันนี้คือปัญหาอย่างแรกเลยต้องแก้ไขเนาะสแลนนี่ อย่างน้อยต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ อันที่เห็นอยู่นี่ ก็บางไปหน่อยนะครับ มันก็เฮ็ดให้น้ำร้อนอุณหภูมิเปลี่ยนเร็วเนาะหนาวก็หนาวเร็วนะแล้วก็ยามร้อนก็ร้อนเร็วซึ่งมันบ่บ่ดีต่อกุ้งฝอยนะครับ คันอุณหภูมิมันเปลี่ยนเร็วๆจังซี้กุ้งฝอยที่อาศัยอยู่ได้ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเนาะก็ให้รักษาอุณหภูมิแบบนี้นะครับเนาะ อันนี้เพิ่นก็เป็นเจ้าของฟาร์มนะครับอ่าสวัสดีครับ ก็แนะนำเพิ่นไปเบิดแล้วล่ะจำได้บ่บุนี่อิหยังเนี่ย
จำได้ครับ
จำได้อย่างแรกเลย
หัวออกซิเจน
อ่าออกซิเจนเออ
เปลี่ยนถึงพื้นก่อน
ต้องเปลี่ยนเออ
เปลี่ยนเครื่องหลักๆ
เออเครื่อง
เครื่องตัวน้อย
เครื่องตัวน้อยนะครับ มันเอาบ่อยู่เนาะแล้วก็หัวนี่ใหญ่เนาะหัวใหญ่นี่ บ่สมกับเครื่องนะครับเอาหนูให้เพิ่นเบิ่งนะเออนี่หัวมันใหญ่โพดเนาะ เป็นเป็นหัวหน่อยๆเพราะว่ามันบ่ถึงพื้นแรงดันบ่ฮอดนะครับเนาะอันนี้ก็แนะนำเพิ่นไปแล้ว